Taxi Driver. It's the tale of a Vietnam vet turned late-night taxi driver turned vigilante, a man who just can't take the deteriorating concrete jungle of New York.
ทำหนังที่คนธรรมดา ไปหาปืนมาใช้ก่ออาชญากรรม มาก็ไม่น้อยนะ คะ อย่างเรื่อง เด่นๆก็คือ Taxi Driver ค่ะ ที่ตัวเอกเขาเนี่ยแอบพกปืนไว้ทั่วตัว มาวันนี้ค่ะ ผู้กำกับวัย เจ็ดสิบสอง ปีมือเก่าของ วงการฮอลลีวูดอย่างมาร์ตินสกอร์เซซีนะคะประกาศว่าจะร่วมกับแคมเปญ
Using a layered character like Travis Bickle, Scorsese again offers us a genius critique on the American dream, raising questions about life after war,
Gun Neutral ลดการเข้า ถึงปืนด้วยค่ะ โดยแคมเปญที่ว่า นี้นะคะมา
redemption, and fighting for what you believe in.
จากความคิดของคาร์ลแมคโครค่ะนักแสดงในเรื่อง มีหลักง่ายๆนั่นก็คือทุกครั้งค่ะ ที่ในฉากมีการปรากฏการใช้ปืนเนี่
With an ambiguous ending that's been torn apart since its release, Taxi Driver has gone down in Hollywood history as one of the greats.
ย ทางกอง ถ่ายก็จะร่วมบริจาคเงินเพื่อใช้ใน การทำลายปืนที่เหลือจากสงครามในจำนวน เท่ากันด้วยนะคะเพื่อลดโอกาสในการส่งต่อปืนนี้ไปทำร้ายคนอื่น โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่จะร่วมกับแคมเปญนี้ด้วยนะคะ มีชื่อว่า Tomorrow ค่ะ ซึ่งเปิดกล้องไปเมื่อปีที่แล้ว สกอร์เซซีนั่งแท่นเป็น โปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็แมคโคร
Before we unveil our number one pick, let's give a shout out to some of our honorable mentions.
ร่วมแสดงเป็น ทหารในเรื่องค่ะ
Give you a brief A K forty-seven as a canvas, and um,
ก่อนหน้านี้ค่ะคาร์แมคโครนะคะเคยเปิดนิทรรศการในชื่อว่า One Less Gun ที่กรุงลอนดอน
changed the way I looked at weaponry.
ค่ะ โดยเมื่อปี สองพันเก้า นะคะเขาได้แรงบันดาลใจค่ะ
Same
มาจากตอนที่เพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งเนี่ย
friend of mine in Afghanistan,
ต้องเสียขาทั้งสองข้างไปจากการสู้
and he lost three limbs
รบในสงครามอัฟกานิสถาน
on the end of his the end of his uh, third tour.
จุดประเด็นให้เขานะคะหันมารณรงค์เรื่องการควบคุมปืนอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งแม้ว่าเขาจะยินดีมากนะที่แคมเปญนี้เนี่ย
Basically,
ได้รับความสนใจ
this whole, we've sort of forgotten, we've lost empathy with really what these things are.
จากผู้กำกับ ชั้นครูในการลดจำนวนปืนให้เหลือน้อยลง แต่ก็ยอมรับว่านะคะตัวเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะลดการ ใช้ปืนในภาพยนตร์
Because I set one less gun up, which I just felt that something had to be put back.
โดยให้เหตุผลว่าเป็นหนทาง ปลดปล่อยจินตนาการ
So for me, if I, you know, if you are going to in,
ของผู้ชมนะคะ เพราะขนาดเขาเองเนี่ยก็ยังชอบเล่นเกมที่ใช้ปืนกับ
enjoy
ลูกสาวอยู่เลยค่ะ
weaponry and you are going to um, be entertained by it, I think you should put something back. I use. I, I got introduced to a film called Tomorrow. This uh,
อย่างโครงการ One Less Gun นะคะก็ตั้งขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางค่ะในการนำเงินที่ได้รับการบริจาคเนี่ยไปทำลายปืนที่เหลือจากสงครามในแต่ละที่นะคุณ
ค่ะ
โดยของที่ระลึกสำหรับคนที่บริจาคเงินเนี่ยก็จะได้ลูกปืนที่เขาจะแกะสลัก serial number จากกระบอกปืนแต่ละกระบอกด้วยนะ
อ่า ก็น่าจะช่วยได้มากนะคะ หลายคนก็คงอยากจะได้ด้วย และตอนนี้หนังเกี่ยวกับปืนยังไงก็ต้องมีเนาะโดยเฉพาะหนังแอคชั่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะลดยังไงในชีวิตจริงก็ต้องมารณรงค์กันแบบนี้แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ